I remember black skies, the lightning all around me.
สวัสดีครับ วันนี้ก็หลังจากที่เครียดจากการสอบกันนะครับ เราก็มาเล่น Residentevill5 กันดีกว่าครับใช่ไหมคุณเบส
ใช่ โอ้ยผมก็ไม่ได้ กลับมาเล่นนานแล้ว
Roger that.
Copy. Over and out.
ก็เลยทำใหม่เลยนะครับ
เริ่มใหม่ได้เหรอ
เริ่มเปลี่ยนชื่อไอ้นี่นะครับ รายการใหม่นะครับ แล้วก็อะไรนะแม็กอะไรใหม่ๆนะ
เดี๋ยวก็ทำ intro ฮะ
ประมาณนั้น
ว่าง
เอาเลยกันผมใช้เมาส์เล่นหวังงงอ่ะ
ดี
เฮ้ย กูเล่นคีย์บอร์ดดีกว่ามั้ง กูเดินอย่างเงี้ย เฮ้ย กูเล่นคีย์บอร์ดดีกว่าเปล่าแม็ก
เออ
เฮ้ย ได้แล้ววิ่งได้แล้วปะ
เห็นปะ
เมาส์เล่นงงมากครับ
แล้วคุณเล่นเมาส์ทำไมอะ
เอ้ย ไม่ใช่คีย์บอร์ด
เฮ้ยเล่นเมาส์ถูกกันนี่
เอ้ยกูเล่นจอย พูดผิด
เออโอ้
เบอร์ครับเบอร์
อืม
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยอย่าเขารุมยำกันอยู่ไปยุ่งกับเขาทำไม
อย่ามองหน้าเราอะ เราไม่ชอบอะ
แม่งมันมองจนตายเลยจริง
ไปเดินไป
เฮ้ย เดินครับเดิน
เอาร้านขายเนื้อ
มึงวิ่งไม่เหรอบอกให้กูเดิน
ลอยกูเดิน เฮ้ย เฮ้ย
skip skip skip
เก็บ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ว้าว เราต้องมาร้านขายเนื้อฮะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ย
ไปทำไมครับ
ไม่ได้เจอกันกี่เดือนวะเนี่ย
โอ้นานอยู่อะ
เฮ้ย แล้วโคตรงงเลยอะแม็ก
เอา
เล่นจอเล่นเมาส์อะ เอาเว้ย เล่นจอย
เดี๋ยว
Good, you're both here.
ตรงมึงเล่นอะไรกันแน่เนี่ย
คิวไป เล่นจอย
เล่นจอย เล่นมานี่ไม่ได้คุยยังไงครับ เมาส์กับจอย
You too.
เมาส์จอย
This way.
แยกความแตกต่างไม่ออก
ประมาณนั้น
Grab your weapons.
เปิดเปิดเปิด
The operation's
เปิดไงวะ
Come on!
already started.
เปิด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 เสร็จเดิน
โอคามอน อันนึงชักปืนยังไงวะ สี่เหลี่ยม ไม่ใช่ X อ๋อ X ชักปืน โอเค เล็งปืนยังไงวะ
อ๋อเปลี่ยน
เอาแบ็คมีชุดนี้ได้ไง ไปขโมยมาจากไหน
แถวนี้
Destination coordinates?
Town square's up ahead.
นี่บอกครับเดินเดิน
อันหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลองเล็งก่อน อ๋อ F1 เล็ง
เล็งเล็งเล็ง
โอเคอะ
แค่
Remember, we're a team.
ก็เดินไปนะ
Whatever happens, we stick together.
เดินไปอย่างเท่
ไป ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ
Don't worry. I may not be as big as you,
สัตว์
but I can still
อ๋อสตาร์ท
ไปเรื่อยครับ
hold my own.
ได้นี่ว่ะ Eat call OP อ๋อ
เรื่อยครับ เฮ้ย
โอเคครับ แม็กรอด้วย จะรีบไปไหนแม็ก
ทำไมต้องรอ อ๋อรีบไปแถวเนี้ย
Come on!
แถวเนี้ยมีอะไรหลายอย่าง
คอมอนกู เฮ้ยเฮ้ยดอกไม้แม็ก
เก็บเก็บ
ว้าว
เก็บให้หมดโดให้หมด
Come on!
บ้านใครก็ไม่รู้โดให้หมด โดให้หมดเร็ว โดให้หมด โดให้หมด ไอเบสเสียงมึงอะ
เดี๋ยวมึงดิ โอ้ยใช้เมาส์เล่นมันจะเป็นแป้นอย่างเงี้ยครับงงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปนึง มันให้กดอะไรวะแม็ก
Come on!
ขมอนกูขมอนดู
วีครับ วี อ่ะ งั้นให้คุณกดก่อนแล้วกันครับ
เออกูงง
เห็นใจเขาหน่อยครับเขาอยากเล่นเมาส์เอ้ยจอย
X O อ๋อ O กดตัว O นะฮะจำไว้แล้ว O คือเปิดด่าน D คือเตะประตู X คือทำภารกิจ โอ เค
skip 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 skip
ยังไงวะอ๋อ skip จอยได้ละ เฮ้ยเฮ้ยมัน
ประหยัด
มึงจะกันโอ้
ประหยัดประหยัดหน่อย
ปัดเอ้ย
ประหยัด
Much appreciated.
ประหยัด
กัดกูเหรอฮะ โอ้เสียวเลย
ตายยัง เออสัส
รอดเหี้ย ไม่
ตายยัง
What the hell just happened?
ได้เชี่ยอะไรบ้าง
ว้าว
They didn't move like any zombies I've ever seen.
เฮ้ยโอ้ยสัตว์เอากระสุนกูมา
โอ้โห5 นัดยังจะแย่งกับกูอีกนะ
แน่นอน
เจริญเถอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูยังอยู่
เฮ้ยแม็กรอด้วยเล่นเมาส์แม็กรอด้วยแม็กรอกันหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ยวิ่ง ลาก่อนลาก่อนลาก่อนเราคงได้เจอกันอีก
เฮ้ยแม็กเล่นเมาส์เฮ้ยแม็ก โอ้ย
เราคงได้เจอกันอีกเวส
เกือบแล้ว โอ้เล่นเมาส์ไม่มีการรอเลยนะครับเอาเฮ้ยจอยพูดผิดจอย
ไม้แค่นี้เอาอยู่ ไม้แค่นี้เอาอยู่เหรอวะเบสไม่ไว้ใจ
Come in, Kirk. The locals were hostile and we had to use force.
ไม้แม่งก็
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
ไว้อย่างไรนี่ ปะ กันเราได้ไงวะกูอยากจะรู้แค่นี้แหละ
What does that mean?
อยู่รอ วะอยู่รอ
Was HQ expecting this?
ไม่ หรอ
เดี๋ยวมันมา เอา
กูกลัวบ้านแตกกูกลัวกูยังเล่นเมาส์เล่นจอยเอ้ยเล่นจอยไม่ถนัด
สัตว์ทีมทีมทีมช่วยกันทีมเออ กูจะไม่ผิดตรงนี้มันจะมีสามอัน
เฮ้ยเฮ้ยกูจำได้ ของกูของกูมันของกูมันของกู
10นัดเท่ากันนะ
เฮ้ยมันมาแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมีลูกมีว่าวะ
เก็บไปอะ
โอ้โหแย่งอ่ะดูดิแม็กแย่งหมดเลย
ไม่ได้แย่ง ตอนแรกมึงยังแย่งกู5 นัดเลย
โอ้โห
กูแย่งกูแย่งมึง10 นัดมีปัญหา
โอ้โหครึ่งหนึ่งนะ เกียน
ไม่ได้เกลียนมีผมอยู่มึงเห็นปะ
แล้วมีใช้ไงวะแป๊บนึงมีใช้ไงวะ
ฮะ
อ๋อ L2 โอเคอ่ะ
มีด ทำไมไม่ฝึกก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายวะเออ
ก็มันงงอ่ะจะไปรู้ไหมล่ะ
แบบนี้ก็ แบบนี้มันก็ต้องติดติดขัดขัด
ไม่เป็นไรหรอกนะ
คนดูไม่มา
เฮ้ยของกู เกือบ
โดยหมดโดยหมด
โอ้โหโดมา40 ลูกโอ้โหถ้าไม่แบ่งกูใช้มากูเคืองไงเนี่ย
<coughs> ได้ครับเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
โอ้โห
<coughs> ก็เสียว่า <coughs> ไม่ค่อยสบาย
กูจะได้ใช้ลูกปืนเปล่าวะเนี่ย
กูเสียว มานี่กูจะแบ่งมึง
เอาไป
เสียวว่าจะแบ่งไปเลย40 นัด
ไม่แบ่งแล้ว40 นัดโด โด
30โอ้ยสัส
โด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 ไปแล้วโด โดโดโอ้ยลูกปืนลูกปืนลูกปืนโด
จำไว้นะครับ ทำดีไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดีเสมอไป
โดโดกูไม่รู้รู้จักมึงเหรอ
ทำดี
ได้เป็นคนเดินทางด้วยกันนะ
ได้มี ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป
ช่วยดี เต็มเลยชีวิตกู
โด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 อย่าเพิ่งมือออกไปตู้กูโดก่อน
เดี๋ยวกูลุยเองแม็กไปโดมา คือนักโดระดับปรมาจารย์ไม่รู้
โดอ่ะโดโดโด30แล้ว
แม็กช่วยกูด้วยเมาส์มันงงอ่ะเอ้ยจอยมัน เอา
โดอยู่อย่าเพิ่ง
ผมเล่นเมาส์แล้วกูไม่ไหวแล้ว
ยุ่ง อึ๊บอ่ะมาละ
มันจอยเมาส์มันไม่ได้ เรามาเล่นเมาส์กันนะเฮ้ยจอยเฮ้ยเมาส์
โอ้ย
โอเค เฮ้ยแม็ก แล้ว
เชียนกูยิง
เฮ้ยมันทำไมไม่ตาย
โอ้เตียงกา
แม็กระวังข้างหลังกันหลังไว้ด้วยนะ
เปิดไป เออ ไงครับไงครับพี่
ของนั่งตาย
เป็นไงบ้าง
นี่ขนาด normal เนี่ยของนั่งตายเลย เนี่ยต้องยิงหัว เฮ้ยคนประกาศ
เชียนนี้ต้องโดน
มันอึดว่ะ
ช่าง มาครับ เอายังเนี่ย
โอเค เฮ้ยแม็กขอต่อยมั้งไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับเราไม่ประหยัด ประหยัดช่วยชาติ
Kurt, come in.
ต่อยหัว
ใช้เปลืองชาติเกินมีธงไฟ
The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now.
ลูกจะหมดแล้วแม็กโดมาให้มั้งนี้
เฮ้ย แถวนี้ไม่มีให้โด
Did you hear that, Sheva?
ต้องออกไปข้างนอกโด เยอะ
Help's on the way.
Got it.
โดอะ
Just hope he gets here quick.
มาแล้ว
มาเต็มเลยอะแม็ก
แก๊งโดอะ เดี๋ยวเตรียมโดนะครับวิ่งออกไปข้างนอกรู้ใช่ไหมบ้านไหน
นี่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโด เอ้ยขอโอ้
เออเฮ้ย
ไปด้วยกัน
ไปเอา
เฮ้ยขวานกู
วิ่ง
ไม่รอกูเลยนะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปโดไปโด
โด
มึงไปโดปืนมาดิ
กูดังโด เรามาตกปลาโดกันกินทางนี้นี่ของกู ลูกปืนของกูกูห่วงลูกปืนมากกว่ายายอะเนี่ย นายว่าไงแม็กลูกปืนกับยาในเรื่องอะไร
ปืนนะ งั้นแบบนี้
เฮ้ยขอต่อย
ขอบใจเปิดทางประตูให้
โอ้โหเกือบโดนกูแล้ว โอ้เสียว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  แม็กวิ่งแบบไม่รอเลยนะแม็ก
คิดว่าผมวิ่งมาทำอะไร
มึงเก็บปืนมึงแย่งกู เฮ้ยแม็ก
ไง
เฮ้ย ถ้าแม็กแกล้งเราไม่ไหว เฮ้ยแม็กช่วยด้วย
อะไรช่วยอะไรอ่ะ
โอ้โหเกือบโดน
เบสมึงออกไปสดหน่อยดิมึงไม่สดเลย
ครับแล้ว ขอขยายภาพหน้าจอแป๊บนึงครับ โอเคอ่ะ โอเคครับขยายภาพหน้าจอเรียบร้อย เอาลุยเลย เอามา
There's just no end to them. We've got to hold out till Kurt gets here.
เฮ้ยแม็ก
ขวา
โอ้โหเขาตั้งตรงนี้
เฮ้ยเผลอลง
เฮ้ยโอ้
โอ้ยพร
มึงทำอะไรกู
ไอ้เบส โอ้ยพรให้กูด้วย
ต้องอวยพรให้กู
ไอ้ขวานไอ้ขวาน
ขวานมาแล้ว ช่วยมึงไม่ได้แม็กมึงหนึ่งคน แต่กูคุ้มกันจากข้างล่างได้
จะวิ่งขึ้นข้างบน แล้วโด้หมดแล้วเหรอกูว่ายัง
ใกล้จะหมดแล้วลูกเฮ้ยหลังกูเกือบแล้ว
เฮ้ยน่ะอีกสองอันน่ะ
ไหนวะ เฮ้ยแม็กหลังแม็ก ไม่หลังด้วย
เหลือหนึ่งชิ้นไปเฮ้ยลงอีกแล้วสัตว์
ต่อย กูลงแล้วนะกูลงแล้ว
กูจะวิ่งไปเตะ
อยู่ไหนวะแม็ก
โดครับโด ข้างหลังมึงมีให้โดอ่ะ
แม็กรอกูด้วย เฮ้ยบ้านหลังนี้ระเบิด นี่มันซ่อมระเบิดนี่ว่าโอ้โหเก็บคนเดียวหมดเลยซ่อมระเบิดกู ขึ้นมาบนนี้ ไอ้กูเห็นแล้วหนึ่งกูขอนะตัวเนี้ยอย่ายุ่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกอยากตายเอาไว้ตัวหัวเลย
Yes ใครมาหาแน่
ต่อย
เรียบร้อย ผิวผิว
อยู่ไหนวะแม็กอยู่ไหนรอบ้างดิ
ผิวโอ้ผิวดี
แล้ว
โดชีวิตนี้คือการโด
โดนทุกอย่าง
ทำไมเลือดมึงลดจัง
โอ้มึงดูข้างหลังกูดิ กูไม่ไหวแล้วนะ ไอ้การโด จะโด มั่งแล้ว ไอ้ขวานมาโอ้ยเกือบแล้วกู
เฮ้ยอย่าโทษเลยนะเว้ย
ไม่ช่วยกูเลยนะแบ๊ก
อุตส่าห์ปาเบิดไป
เดี๋ยวแม่งกดลูกกด เฮ้ยแม็กทำไมมึงชอบมางอมันทำไมวะ กูให้เอาไป
Sorry to keep you waiting. I'm gonna take out the door. Find some cover.
โอ้ผ่านสักทีครับ
จบ ชีวิตคือการ
นี่คือการโดดใช่ปะ
ใช่ครับ เรียบร้อยคราวนี้ก็จบอันแรกแล้ว
บอก cover
กับ chapter แรก สเคป
นี่ก็สเก็ตดูสกอร์กันนะฮะ ก็สกอร์ผมก็แพ้อีกแล้วนะฮะ ก็ขอจบ part แรกเพียงเท่านี้